กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่อง BeaMZilver นะครับในคลิปนี้บีมจะมาแจกห้างสรรพสินค้าที่บีมเป็นคนสร้างเองบนเกม The Sims 2 นั่นเองนะครับผม Project นี้เป็น Project ใหญ่นิดนึงนะครับผมเพราะห้างนี้ใหญ่มากๆเลยน่าจะเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่บีมเคยสร้างมาแล้วนะครับผมใช้เวลาในการสร้างประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับผมแบ่งทำวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผมประมาณ สี่ห้า วันด้วยกันสร้างไปคิดไม่ออกก็หยุดสร้างวันต่อไปเริ่มสร้างใหม่คิดออกนะครับผมก็เป็นการต่อเติมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวแล้วก็แจกลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารีวิวห้างกันเลยดีกว่านะจ๊ะอันนี้เป็นในส่วนของโซนหน้าทางเข้าห้างนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้จะมีน้ำพุสองฝั่งด้วยกันตกแต่งนะครับด้านข้างของห้างนะครับจะมีร้านจอดรถไว้ให้ด้วยนะครับผมและด้านหลังซูมไปครับจะมีคุณครูสอนเต้นเบรกแดนนะครับเพื่อนๆก็สามารถพาน้องซิมของเรานะครับมาเรียนเต้นเบรกแดนกับคุณครูคนนี้ได้นะครับพิกัดอยู่ด้านข้างของห้างสรรพสินค้านะจ๊ะ <laughs> ท่าอะไรเนี่ยน้องทราย <laughs> เดี๋ยวเราเดินเข้าห้างไปรีวิวชั้นหนึ่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเดินเข้าห้างมาปุ๊บเจอพี่หุ่นนิ่งนะครับแต่ไม่นิ่งไว้ขยับนะจ๊ะห้างของเราสามารถพาน้องหมาน้องแมวเข้าห้างได้นะครับผมนี่อ่าแล้วก็มีตู้ปลาใหญ่นะครับผมสวยงามนะจ๊ะอ่ะมาด้านซ้ายก่อนแล้วกันด้านซ้ายจะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับผมร้าน เอช แอนด์ เอ็ม นั่นเองนะจ๊ะผมเออมีน้องแมวด้วยนะฮะเดินเข้ามาครับใครอยากมาซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆซื้อเสื้อผ้าใส่สวยๆแฟชั่นนะครับผมก็สามารถเข้ามาใน เอช แอนด์ เอ็ม ได้เลยนะครับผมโซนนี้เป็นโซนของน้องแคชเชียร์สองท่านด้วยกันมีน้ำหอมขายมีเครื่องประดับขายนะครับผมในโซนนี้ประมาณนี้มีห้องลองชุดนะครับผมจะเป็นโซนจิ๋วๆตรงนี้นะจ๊ะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปฝั่งตรงข้ามแวะเล่นกับแมวหน่อยง่ายๆๆ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้คือฝั่งของสดละกันนะครับผมนะก็จะมีอาหารสดขายนะครับผักผลไม้นะครับผมอาหารแช่แข็งต่างๆนะครับมาซื้อในโซนนี้ได้ถ้าเกิดเสบียงอาหารที่ตู้เย็นเราหมดนะมาซื้อที่นี่นะครับผมออกมาในโซนตรงกลางนะครับผมโซนตรงกลางจะเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงนั่นเองสามารถมาซื้อน้องหมาเลือกหาน้องแมวกันได้ในโซนนี้นะครับผมอ่ะรวมไปถึงปลอกคออุปกรณ์ต่างๆของน้องสัตว์เลี้ยงนะครับมาซื้อได้แต่ว่าพวกบ้านพวกสิ่งของเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับสามารถตั้งให้มันขายได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ส่วนกลางปกติเหมือนจะซื้อไม่ได้นะครับพวกบ้านหรือพวกอุปกรณ์ที่ผมทำสำหรับห้องนี้ห้องนี้ผมสร้างไว้ให้เป็นเหมือนห้องขายโมเดลห้องขายของเล่นนะครับผมถ้าเกิดเป็นเจ้าของธุรกิจนะเพื่อนๆก็มาเลือกทีละชิ้นเนาะขายเอาได้นะครับแต่จริงถ้าเกิดเราพามาเที่ยวปกติซื้อขายไม่ได้เนาะโซนนี้นะครับเป็นโซนตู้ถ่ายรูป วาย ทู เค นะจ๊ะก็มีลูกค้ามาเดินเล่นบ้างนะฮะโซนนี้เป็นร้านขายดอกไม้นะครับผม อ่าแจกงแจกันดอกไม้นะครับหรือจะมาทำเองก็ได้นะจ๊ะประมาณนี้นะครับถัดไปนะครับผมเป็นห้องขายของเล่นของเล่นเด็กก็มีนะครับตรงนี้แล้วก็พวกรถบังคับนะครับรถบังคับต่างๆนะโซนนี้นะครับคือร้านตัดผมนั่นเองนะครับสามารถพาน้องซิมมาตัดผมได้ที่นี่เลยนะครับช่างรับประกันฝีมือเลยนะจ๊ะอ่าก็มาตัดผมก็ได้ตรงนี้โซนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผมจะมีตู้ขายโทรศัพท์อยู่หน้าห้องน้ำนี่จะเป็นห้องน้ำชายฮะเข้ามาเลยนะครับนี่จะเป็นห้องน้ำชายนะครับตรงนี้ห้องน้ำชายห้องน้ำชายนะครับนี่มีอ่างล้างมือพร้อมนะจ๊ะอันนี้ห้องน้ำหญิงครับอ่านี่คือโซนห้องน้ำของชั้นหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับต่อไปเราจะเดินขึ้นชั้นสองนะครับรีวิวกันในชั้นสองเดินขึ้นมานะครับผมจะเจอโซนกลางนี้นั่งพักได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเลี้ยวขวากันก่อนนะครับเลี้ยวขวา อันนี้จะเป็นห้องคอนเสิร์ตแล้วกันเหมือนเป็น hall นะฮะจะมีเครื่องดนตรีไว้ให้สามารถพาน้องซิมมาเล่นหรือมาฟอร์มวงกันตรงนี้ได้นะครับผมมีลานเต้นกันตรงนี้นะครับอารมณ์เหมือนเป็นเวทีคอนเสิร์ตในห้างเป็น hall นั่นเองประมาณนั้นนะจ๊ะส่วนห้องฝั่งตรงข้ามคือห้องสมุดนั่นเองนะครับผมห้องสมุดนะฮะทั้งหมดทั้งมวลบีมเป็นคนสร้างเองทั้งหมดนะครับผมทุกคนจะสังเกตได้ว่าไอ้ชั้นหนังสือนี้สามารถเป็นประตูลับได้นะครับให้น้องซิมเรานะมาดึงนิยายแสนลึกลับนะครับเพื่อที่จะทะลุเข้าไปในห้องลับข้างในนี้นะครับผมเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจน้องมาหาหนังสืออ่านฮิวใจประมาณนั้นถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวบีมทำให้ดูครับคลิกที่ชั้นหนังสือนี้นะฮะเลือกที่อ่านหนังสือแล้วก็นิยายลึกลับ นะครับผมนี่น้องเขาจะดึงปุ๊บแล้วก็ประตูเปิดมาเข้าห้องลับได้เลยนะครับผมเราเข้าฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็เดินออกฝั่งนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับมาคลิกอ่านหนังสือแล้วก็นิยายลึกลับแสนสุดลึก นะครับผมน้องเขาก็จะเดินมาเห็นไหม แล้วก็มาดึง นะครับผมสวิตช์นี่แล้วก็ออกได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะประมาณนี้ครับสำหรับห้องสมุดเดินออกมาพาแวะห้องน้ำก่อนไหม ที่บีมบอกนะครับตู้ขายโทรศัพท์มือถือจะมีทุกหน้าห้องน้ำนะจ๊ะชั้นสองนี่ครับห้องน้ำหญิงนะครับประมาณนี้ห้องน้ำในแต่ละชั้น ก็จะแตกต่างกันนิดนึง นะครับผมจะไม่ได้อยู่จุดเดิมจุดเดียวเนาะย้ำว่าห้องน้ำเราสร้างไว้ทุกชั้นนะครับอันนี้ห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมสวยไหม อ่าถ้าชอบกดไลค์กดใจด้วยนะจ๊ะด้านซ้ายมือเป็นโซนนั่งพักผ่อนครับโซนบาร์เทนเดอร์โซนบาร์หรือจะมาเต้นตรงนี้กันก็ได้นะครับก็จะมีบาร์เทนเดอร์สุดหล่อคนนี้ไว้รอรับแขกนะจ๊ะตรงนี้ก็จะเป็นเปียโนนะครับผมมานั่งเล่นกันได้นะฮะโซนตรงข้ามจะเป็นคาเฟ่นะครับทุกคนเป็นคาเฟ่นะครับจะมีเค้กมีกาแฟแล้วก็จะมีที่นั่งรับรองนะครับหน้าคาเฟ่นะครับผมเฮ้ยฟ้าผ่าเหรอแม่มดมาแน่เลยห้องนี้เป็นห้องฟิตเนสครับทุกท่านฟิตเนสที่อยู่บนห้างนั่นเองมีครบนะฮะลู่วงลู่วิ่งที่ออกกำลังกงออกกำลังกายมานั่งเล่นกันได้ตรงนี้นะครับผมโซนต่อไปนะครับเป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับนั่งพักผ่อนตรงนี้จิบชงจิบชากันได้นะครับ นี่นี่ไงแม่มงแม่มดมาเว้ยเดี๋ยวจะดงจะโดนนะส่วนสุดท้ายของชั้นสองนะครับผมจะเป็นร้านขายคอมพิวเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าร้านขายแผ่นเกมนั่นเองสามารถมานั่งเล่นเกมได้นะครับแล้วก็ขายด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของธุรกิจที่นี่นะครับก็สามารถตั้งขายได้ทุกชิ้นนะแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ส่วนกลางปกติที่พิมพูดไปคือเราไม่สามารถซื้อของได้นะครับต้องให้น้องซิมเรามาซื้ออสังหาที่นี่ก่อนแล้วก็มาตั้งขายนะจ๊ะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับชั้นที่สองเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นชั้นที่สามด้วยลิฟต์นะฮะมีลิฟต์นะจ๊ะขึ้นลิฟต์ครับนี่ครับออกมาจากลิฟต์เจอชั้นที่สามชั้นที่สามคือโซนอาหารทั้งชั้นเลยนะครับชั้นสามเราจะเห็นได้ว่าจะมีสังเวียนในการแข่ง MasterChef Sim นั่นเองนะครับตรงนี้จะเป็นร้านแข่งเนาะเราจะให้น้องซิมเราทำอาหารที่โซนนี้ครับเป็น station ทำอาหารนะฮะแล้วก็ให้น้องซิมเอาอาหารมาส่งได้ที่นี่เนาะเดี๋ยวทำให้ดูไหมเอาไหมอันดับแรกนะครับผมมาคลิกที่เตาแก๊สนะฮะให้ซิมเราคลิกที่เตาแก๊สแล้วก็มาที่คำสั่งทำอาหารเพื่อแข่งขันนะครับแล้วก็เลือกเมนูที่เราทำนะอยากทำอะไรเอาเป็นปลากระพงเจียนมะนาวแล้วกันน้องซิมเราก็จะหยิบวัตถุดิบจากตู้เย็นนะครับผมนะแล้วก็มารังสรรค์เมนูกันได้เลยน้องซิมเราก็จะทำอาหารที่นี่เลยนะครับไม่ต้องกลัวไฟไหม้นะฮะแล้วมีเครื่องดูดควันแล้วก็เครื่องตรวจจับควันนะครับซ่อนอยู่ตรงนั้นเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมอาหารจะเข้าไปอยู่ในรายการทรัพย์สินนะจ๊ะทีนี้นะครับผมก็พาน้องซิมมาที่โต๊ะแข่งขัน MasterChef Sim ได้เลยนะครับคลิกที่โต๊ะนะครับผมแล้วก็กดปุ่มส่งอาหารนะจ๊ะแล้วก็จะมีจานนะครับในรายการทรัพย์สินของน้องซิมเด้งขึ้นมาอันนี้คือปลาที่เราทำตะกี้นี้อันนี้คืออาหารที่น่าจะทำที่บ้านไว้ครับอ่ะเราจะเอาปลาลงมาแข่งนะครับผมก็จะวางไว้แบบนี้เลยทีนี้เราก็รอผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นๆนะครับผมนำอาหารมาลงแข่งกับเรานั่นเองนะครับผมรอแล้วรอเล่ามีป้านำอาหารมาแข่งกับเราแล้วครับตอนนี้เริ่มทยอยทยอยกันมานะครับอุ้ยป้าแข่งสองป้าแข่งสองจานเลยเหรอใช่หรือเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะตอนนี้คณะกรรมการนะครับผมก็จะไล่ชิมทีละเสิร์ฟทีละจานนะครับผมตอนนี้น้องเราก็ภาวะพะวงนะครับไม่รู้ว่าจะได้อันดับหนึ่งหรือเปล่านะฮะและคนที่มาเสิร์ฟจานเมื่อกี้ไปไหนกันหมดเนี่ยเหลือผู้เข้าแข่งขันสองคนงั้นเหรอแล้วถ้าเกิดไอ้ที่ไม่มีคนยืนประจำจานอยู่ชนะแล้วทำไงอ่ะอันนี้ไข่เจียวนะครับดู reaction คณะกรรมการนะฮะครับเชฟครับเชฟไอ้เจ้าของจานนี้มันไปไหนแล้ววะไอ้หนุ่มคนนั้นอะ <laughs> เป็นไงฮะโอ้ยน่ากินอันน่าอร่อยเหมือนกันและผู้ชนะได้แก่เป็นใครใครจะชนะใครจะชนะกันแน่เนี่ยคนที่ชนะก็คือน้องกินฝุ่นของเรานั่นเองนะครับผมจะได้รางวัลห้าร้อยแล้วก็ได้เกียรติบัตรได้เป็นรางวัลแบบกรอบรูปเกียรติบัตรนะเนาะประมาณนั้นนะฮะ เฮ้ยเป็นไงล่ะประมาณนี้ครับมารีวิวชั้นสามกันต่อนะครับโซนชั้นสามที่เราบอกก็จะเป็นโซนอาหารหมดเลยนะครับก็จะมีอาหารทุกภาคส่วนทุกภูมิทุกภูมิภาคนะครับผมจะจัดสรรมาให้บนห้างของเราบนชั้นสามแบบนี้นะครับผมครบทุกร้านนะจ๊ะพูดถึงโซนนี้นะครับผมอยู่หน้าร้านอันนี้เลยนะครับก็จะมีโซนมาโยนหลอโยนหลอนว่ะโยนเหรียญตรงนี้ได้นะครับมาขอศาลนะครับผมมีศาลตั้งอยู่ในห้างอ่ะ The Ghost ปะโซนตรงนู้นก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นการตกแต่งแต่งพุ่มไม้แล้วก็มีที่นั่งนะมีน้องหมีสองตัวยืนเป็นกำลังใจอยู่นะจ๊ะแวะห้องน้ำกันก่อนไหมห้องน้ำชั้นสามนะครับนี่จะอยู่โซนนี้อันนี้ห้องน้ำหญิงนะฮะห้องน้ำหญิงชั้นสามนะครับผมจะเจอน้องบริกร นะครับผมมาล้างมือล้างจานตรงนี้ได้นะครับไม่รู้ว่ามาอู้งานหรือเปล่ามาอู้งานหรือเปล่ามาอู้งานหรือเปล่าอ่ะฝั่งตรงข้ามของห้องน้ำหญิงนะครับเดินมาเจอห้องน้ำชายห้องน้ำชายก็มีตู้โทรศัพท์อยู่ข้างหน้าห้องน้ำนะครับผมมาไปดูห้องน้ำชายกันอันนี้คือห้องน้ำชายนะครับผมห้องน้ำชายนะสวยไหมสวยไหมโซนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นโซนแท่นยืนโภชนาของพนักงานต้อนรับนั่นเองเหมือนเป็น reception นะครับเวลาเราจะมานั่งทานอาหารใช่ไหมเราต้องมาติดต่อพี่แกคุณลุงคนนี้นะครับจะไปหาที่นั่งให้เรานั่นเองนะครับแล้วก็สองฝั่งจะเป็นลิฟต์นะครับเดินขึ้นไปชั้นสี่ได้อ่ะเดี๋ยวเราพาไปด้านขวาก่อนเข้ามาในนี้ปุ๊บเจอร้านอาหารนะครับผมก็จะมีแขกมานั่งทานอาหารกันได้นะครับแล้วก็มีห้องรับรองด้านในห้องไม่ค่อยส่วนตัวนะครับเพราะเราไม่ได้ทำประตูปิดเนาะเป็นซุ้มเดินเข้าไปนะครับก็จะเป็นโซนร้านอาหาร <coughs> ทุกคนคงงงใช่ไหมว่าครัวอยู่ไหนจะมีเป็นแบบครัวใหญ่ครัวใหญ่จะอยู่ร้านฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเราจะพากันไปแต่ตอนนี้รอน้องนะครับเด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟอาหารให้กับพี่สาวสองท่านนี้ครับนี่ลูกค้าก็จะมานั่งทานอาหารกันได้นะครับในร้านนี้คุยกันนะนั่งคุยกันไปกินกันไปนะจ๊ะโซนนี้นะครับผมจะเป็นที่ผ่อนคลายมีหมอนวดด้วยนะครับแล้วก็มีห้องอบซาวน่าให้ ห้องซาวน่ามานั่งเล่นกันตรงนี้ได้นะครับอบได้ถ้าเกิดหน้าหนาวเนาะโซนนี้เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับที่บีมบอกว่าเป็นครัวใหญ่นั่นเองเพราะว่าครัวอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับพนักงานก็จะมาอองกันอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับสำหรับร้านนี้เห็นปะเด็กเสิร์ฟเต็มเลยนะครับผมก็ออกหรูๆหน่อยนะครับมีเป็นห้องประชุมเป็นห้องส่วนตัวด้วยเดี๋ยวเราพากันไปดูนะครับผมเห็นไหมนี่ก็จะเป็นห้องประชุมนะครับผมประมาณนั้นถ้าเกิดเป็นแบบงานจัดเลี้ยงเป็นครอบครัวหรือว่าประชุมก็มาห้องนี้ได้นะครับมีทีวีให้ด้วยมีสองห้องด้วยกันครับห้องนี้นะ ประมาณนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของชั้นสามนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสุดท้ายกันชั้นสี่นะฮะกดลิฟต์ก่อนครับอ่าเข้าไปเลยโอเคครับเราขึ้นมาชั้นสี่กันแล้วนะครับผมก็จะเจอรูปปั้น คุณทหารสิบโท แล้วก็คุณน้องหมีภูนะครับผมไปโซนไหนก่อนดีไปโซนข้างหน้าก่อนเลยไหมโซนนี้คือโซนโรงหนังนั่นเองครับเพื่อนๆทุกท่านนั่งรอหนังดูรอบหนังนะครับโซนข้างหน้าซื้อป๊อปคอร์นซื้อน้ำอัดลมซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปนั่งทานในโรงหนังนั่นเองทางเข้าโรงหนังมีสองทางครับซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายซื้อตั๋วเสร็จปุ๊บเดินเข้ามาในโรงหนังกันได้เลยครับและนี่คือโรงหนังของเราบนชั้นสี่นะครับผมเลือกที่นั่งจองที่นั่งกันแล้วก็หาที่นั่งกันได้เลยนะครับผมจะเงียบๆนิดนึงนะครับช่วงนี้นะฮะไม่มีใครมาดูหนังเลย <laughs> โรงหนังเงียบกริบซื้อน้ำหอมแถมตั๋วหนังนะครับผมให้น้องซิมมาซื้อตั๋วและแถมน้ำหอมเฮ้ยน้องซิมเราก็จะเดินเข้ามาในโรงหนังนะครับผมน้องซิมเราก็จะเข้ามานั่งนะครับผมแล้วก็เปิดดูได้เลยนะฮะสำหรับหนังที่นี่นะฮะ <laughs> ใช้รีโมทเปิดเองเลยนะฮะก็มานั่งดูหนังกันตรงนี้ได้จะเหงานิดนึงนะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับไม่ค่อยมีใครมาดูหนังแล้วก็จะมีเป็นแบบ private cinema นะประมาณนี้สำหรับโซนโรงหนังนะครับผมโซนต่อมานะครับผมติดติดกันเลย โซนเลนลานโยนโบลิ่งนะครับผมนะก็สามารถมาเล่นโยนโบว์กันตรงนี้ได้ และมีหนุ่มบาร์เทนเดอร์นะครับเฝ้าห้องนี้นะครับผมห้องลานโยนโบว์หนึ่งท่านนะจ๊ะก็มาเล่นโยนโบว์กันได้โซนด้านซ้ายมือพามาห้องน้ำก่อนแล้วกันนะครับห้องน้ำมีตู้โทรศัพท์อีกแล้วครับท่านที่เราบอกกันไปมีทุกชั้นนะครับห้องน้ำมีทุกชั้นนะครับห้องน้ำชั้นสี่จะเล็กกว่าชั้นไหนนะครับผมเพราะว่าพื้นที่มันแคบนะครับเราเอาพื้นที่ไปสร้างโรงหนังซะส่วนใหญ่ห้องน้ำชั้นสี่ก็จะแคบกว่าใครเขาห้องน้ำหญิงครับก็จะประมาณนี้โซนตรงข้ามนะครับผมเป็นโซนเกม arcade นั่นเองนะเราก็จะมีตู้เกม arcade ไว้ให้เล่นเกมเต้นเกม pinball ก็มานั่งเล่นเกมพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับอีกห้องนึงก็เป็นห้องเล่นเกมเช่นเดียวกันนะครับเกมปาลูกดอกเกมพูลสนุกนะครับบอร์ดเกมต่างๆนะครับผมเกมพงเกมไพ่เฮ้ยไอ้นักต้มตุ๋นนี่ว่านักต้มตุ๋นมาทำอะไรเนี่ยโซนต่อไปเพื่อนๆเดา มันคือโซนห้องคาราโอเกะนั่นเองนะครับผมก็มาแลกเงินแลกตั๋วอะไรกันก็ว่าไปนะโซนนี้แล้วก็เข้ามาร้องเพลงกันได้เลยนะครับแต่ละห้องสีจะแตกต่างกันนะครับนี่สีม่วงอันนี้ห้องนี้สีเขียวนะครับเออก็มาร้องคาราโอเกะกันได้นะโซนนี้เป็นโซนเหมือนเป็น art gallery แล้วกัน นะครับผมก็จะมีงานจัดแสดง นะครับผมรูปวาดรูปภาพเนาะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้างของเราพวกเครื่องมือต่างๆบีมก็ test แล้วนะครับใช้งานได้นะสามารถกดซื้อได้นะครับผมอ่าเฮ้ยเป็น iPhone ห้าซะด้วยเป็นไง <laughs> วิวัฒนาการย้อนกลับซื้อ iPhone ห้าก่อนเออ <laughs> เป็น mod ครับเป็น mod ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่จะโหลดห้างเราไปจะมี iPhone ติดไปด้วยหรือเปล่านะครับผมน่าจะติดด้วยมั้งเมื่อต้นคลิปที่เราบอกว่าห้างนี้สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับสัตว์เลี้ยงก็เลยเต็มห้างเลยทีนี้ไอเหมียวเรามีตัวเดียวแต่ที่เหลือเป็นเหมียวของคนอื่นเขาครับเหมียวเราตัวไหนวะตัวนี้ปะเหมียวเราเออนี่เหมียวเราครับ <laughs> น้องหมูนุ่มเดี๋ยวบีมจะลองพาน้องซิมมาซื้อของนะครับผมอ่ะพวกเสบียงอาหารนะก็มาคลิกนะครับผมแล้วก็ลากให้เต็มเลยเสบียงอาหารบ้านเราน่าจะต้องการเยอะนะครับเราก็จะมาซื้อได้เลยนะมาจ่ายเงินที่แคชเชียร์นะครับซื้อน้องหมาน้องแมวได้นะครับซื้อปลอกคอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมาเลือกปลอกคอถ้าบ้านเราเลี้ยงแมวก็มาเลือกที่รูปแมวนะครับก็ซื้อปลอกคอไว้มาที่ ใส่ตะกร้านะครับจ่ายเงินได้เลย นะครับผมจะมีแคชเชียร์รองรับไว้ให้หนึ่งชิ้นเจ้าหนูอ่าโซนร้านตัดผมนี่เลยรับการแต่งหน้าจะเป็นการแต่งหน้านะครับช่างเขาก็จะทำการ โปะหน้าตัดผมเรานะครับประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเขาตัดไม่ดีสภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเฮ้ยไอช่างเว้ย อุตส่าห์มาวันแรกห้างเปิดใหม่เองเป็นช่างมากี่ปีแล้วไอ้หนุ่มโอ้ยสภาพสภาพ จะพาเดินเที่ยวดูมันทำสภาพเราสภาพน้องกลิ่นฝนของเราต่อยแม่งเลยที่บีมบอกว่าเราจะไม่สามารถซื้ออะไรได้เนาะตรงนี้ไม่สามารถกดได้เราต้องเป็นเจ้าของที่นี่ก่อนเนาะแล้วก็เปิดร้านเป็นเจ้าของเองอะ่ะแล้วก็มาตั้งราคาขายนะครับตั้งสินค้าว่าจะขายชิ้นไหนประมาณนั้น ที่เราสามารถกดได้คือโต๊ะพวกนี้นะครับสร้างชั้นสองเนาะเดี๋ยวเราให้ทิปพี่แกหน่อยนี่ให้ทิปพี่หุ่นนิ่งได้นะครับให้เท่าไหร่ก็ว่าไปนี่ครับโซนฟิตเนสนะครับมาเล่นฟิตเนสกันหน่อยนะครับมาวิ่งลู่มาลู่วิ่งนะฮะใช้งานได้ทุกอย่างนะจ๊ะนี่ครับเวทีใน hall นะครับผมเราก็จะมาเป็นนักดนตรีซะเองนะครับมาเป็นศิลปินซะเองเลยก็มาเล่นตีกงตีกลองดีกีตงกีตาร์ได้นะครับโซนนี้นะครับมานั่งเล่นเกมได้อารมณ์เหมือนร้านเกมนะครับที่มีคอมเยอะๆนะก็ซื้อแผ่นเกมตรงนี้แล้วก็มานั่งเล่นเกม นะหรือว่ามาเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับเอาแผ่นมาใส่โซนร้านอาหารนะครับชั้นสามเราก็จะเฮ้ยเอ้าเพิ่งกินไปนี่หว่าขอให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับขอที่นั่งก่อนเราก็จะมาเดินคุยกับลุงแกนะขอที่นั่งหน่อยค่ะลุงก็จะเดินนำนะครับพาไปหาที่นั่งนะครับผมอ่าเฮ้ยจะนั่งในห้องปะไม่ได้หรอไม่ใช่ วี ไอ พี หรอแล้วคือข้าวเอ้าข้าวของไอ้สาวคนนั้นยังไม่ได้กินหรอคือแบบสภาพผมเราตอนนี้โอ้โหนึกว่าซุปเปอร์ไซย่าเดี๋ยวรอเด็กเสิร์ฟนะครับตอนนี้คือนั่งรอเด็กเสิร์ฟนะครับผมเด็กเสิร์ฟมาแล้วน้องสาวพี่จะสั่งข้าวสั่งข้าวหน่อยสั่งให้ตัวเองครับเป็น lobster แล้วกันร้านเธอมี lobster ไหมเราก็จะไปดูการทำงานของเด็กเสิร์ฟนะครับผมว่าจะไปเอาอาหารที่ไหนซึ่งจะเป็นร้านนี้ที่เราบอกนะครับห้องครัวใหญ่นั่นเอง นะ ก็จะเดินมาเอาอาหารที่นี่นะครับผม เพราะว่าเชฟเขาทำอาหาร lobster ไว้ให้เราแล้วนะครับน้องก็จะถือมาเสิร์ฟให้เราในร้านฝั่งนู้นนะครับพูดง่ายๆคือร้านเดียวกันนะไม่มีคู่แข่งนะครับร้านเดียวกันเราก็นั่งรออาหารน้องอุ้ยมาเสิร์ฟไวเลย ไหนดูซิ lobster มาแล้ว เชิญทานได้เลยขอบคุณนะกินเลยแล้วกันครับอืมอร่อยอร่อยอร่อย ราดซอสเลยไหมราดซอสแต่ร้านนี้เหงาไปนิดนึงนะครับ <laughs> ห้างเพิ่งเปิดใหม่คนก็เลยยังเข้าไม่เยอะนะฮะ <laughs> อิ่มแล้วดื่มน้ำหน่อยแล้วกันสดชื่น พูดง่ายๆนะครับก็คือต้องสุ่มนะครับผมว่าไอ้ตาลุงคนนี้มันจะหาที่นั่งให้เราร้านไหนนะครับหรือว่ามันสามารถพาเรามานั่งหน้าคาเฟ่ได้ด้วยนะเพราะมีโต๊ะรองรับไงเออนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะสุ่มให้เราไปนั่งไหนนะครับ <laughs> เพราะเด็กเสิร์ฟมันก็คือคุมพื้นที่ห้างครับเด็กเสิร์ฟก็ลงไปเสิร์ฟชั้นล่างได้เช่นเดียวกันถ้าทานเสร็จแล้วอยากจะมานวดนะครับผมก็จะมานวดผ่อนคลายนะครับผมตรงนั้นแหละน้องเออสับหน่อยสับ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 ไก่สับหมูเป็นไหมสับอะ เออนั่นแน่อย่างนั้นแน่เออ นวดไป นวดนวดนวดดีมากโคตรสบายมานวดอะ เปลี่ยนช่างเลยทีนี้โอ้โหไม่ว่าจะช่างไหนช่างแม่งละกันเฮ้ยไอ้ช่างไอ้ไอ้ช่างช่างสองคนนี้มันดูมันทำหน้าเราสิครับดูมันทำหน้าแม่มดเราดิไอ้คนนู้นก็ทำผมซุปเปอร์ไซย่าไอ้คนนี้ก็แต่งสภาพเดี๋ยวฉันจะซื้อห้างนี้และบริหารห้างนี้แล้วก็จะไล่พวกนายสองคนออกไปซะเฮ้ยช่างแม่งชั้นสี่นะครับผมก็จะมาโยนโบรให้รับชมกันนะครับผมอ่ากินเสร็จแล้วนวดเสร็จแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจชั้นสี่มาโยนบงโยนโบกันได้นะครับสภาพหน้าสินะเล่นเกมเต้นได้ไหม อ่า มาเล่นเกมเต้นแล้วกันแต่ว่าไม่เต้นนะครับ <laughs> เป็น mod เป็น mod แล้วก็จอมองอะไรไม่เห็นเลยมาเล่นเกม arcade กันดีกว่าฮะเออนี่แหละนี่แหละพอดีว่าฉันเห็นนายนั่งเล่นอยู่นานแล้วไม่เหงาหรือไงฉันก็เลยมาเล่นด้วยนะโอ้โหอย่างเซียนมันโคตรเซียนอ่ะมา ใครจะเป็นผู้ชนะนะใส่หมวกเหมือนกันเลยระหว่างนักต้มตุ๋น กับแม่มดสู้เขาน้องกลิ่นฝนสู้เขาน้องกลิ่นฝนสู้เขาแล้วสามารถรอชมได้จนกว่าจะมีผู้ชนะนะครับผมเป็นไงมันโกงวะเนี่ยเล่นใหม่เดี๋ยวฉันสับเอง เดี๋ยวฉันสับเองสับเป็นไก่เลยเออนี่เซียนกว่าเป็นไงดีดชิปโอ้โหเลิกเล่นดีกว่าน้องพอดีพี่อยากจะร้องเพลงคาราโอเกะนะขอเข้าฟรีได้ปะ <laughs> พี่ขอห้องสีแดงร้องเดี่ยวนะฮะร้องเดี่ยวอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันโอ้ย <laughs> มันกระโดดตู้แอมได้ไงวะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างสำหรับห้างหลังนี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมปิดท้ายด้วยให้น้องกลิ่นฝนร้องคาราโอเกะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับห้างหลังนี้นะครับเป็นห้างที่บีมสร้างเองนะครับผมสุดท้ายนี้ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description วิธีลงอยู่ใต้ description นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบโซนไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์บอกนะครับชอบโซนโรงหนังชอบห้องสมุดหรือว่าชอบทั้งห้างเลยก็คอมเมนต์บอกนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้แจกจ่ายกันไปด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ชอบคลิปที่บีมเล่น The Sims 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจะสร้างอะไรกันต่อแล้วเจอกันนะจ๊ะ